สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะพี่จะมาอธิบายนะครับ การแจกเงินของพี่นะครับ มีหลายคนเลยนะครับที่ไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็มา บ่นนะครับผม วันนี้เราจะมาอธิบายกันนะครับ ว่าการแจกเงินของพี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็การแจกเงินของพี่นะง่าย ๆนะครับ ก็แค่เม้นต์นะครับ แล้วก็ พี่ก็จะไปตอบคนที่เป็นผู้โชคดีนะครับ ก็คนนั้นน่ะจะได้เงินไปนะครับ ไม่ว่าจะได้เงินเท่าไหร่นั้นจะเป็นรอบๆนะครับ บางครั้งถ้าเราจะได้ประมาณ1 wallet หรือว่า2 wallet หรือว่า มีไปถึง 10 wallet แล้วก็ 20 แล้วก็ไปถึง 50 100 เลยนะครับ ตามที่น้องๆนะที่ได้นะครับ แล้วก็ เรานะฮะจะได้ทุกคนแต่ว่าไม่ได้ ทุกคนในคลิปนะครับ ในคลิปเนี่ยเราจะลุ้นเอานะครับ พอจะเข้าใจไหมครับทุกคน ก็ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สามารถที่จะ คอมเมนต์แล้วก็มาสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าเข้าไป ในเพจของพี่ได้นะครับ ทักมานะสอบถามในเรื่องการจ่ายเงินทรูมันนี่ได้นะครับ ง่ายๆครับทุกคน ถ้าทุกคนเข้าใจก็ประมาณนี้ครับ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจก็ทำตามที่บอกเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ จะมาแจกเงินต่อเลยนะครับผม โอเคครับ